อยากได้รถฝากเบอร์ใต้คลิปเลยครับ
พ่อ
เออ
พ่อเป็นอะไร
อ่า
พ่ออย่าเพิ่งตาย
เออเออกูยังไม่ตายแต่มึงอะ ตายหรือยัง โอ้ย เร็วพาพ่อไปหาหมอหน่อย
ได้ครับได้ เดี๋ยวจะรีบไป พ่อ
โอ้รู้แล้วพอแล้วไม่ต้องเรียกละ ไม่ต้องเรียก
ไปพ่อไปหาหมอกัน ไปครับ
โอ้ย
ไปโอ้ยพ่อระวังหัว
ไม่ทันแล้ว
โอ้ยเดินดีๆพ่อเดินดีๆเดินดีๆโอ้ย
เออ โอ้ย
อะไร
ก็พยายามสู้หน่อยดิ
โอ้ย ช่วยก้มพ่อก้ม ก้มไป
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย นี่ไปโรงพยาบาลดีกว่า
ขึ้นไม่ไหว
พลาดเดี๋ยวพลาดพลาดไปพลาดไป
อ่ะ
ไอ้เอ้ยไม่มีอะไรมัด
โอ้ย
ขอหน่อยพ่อขอหน่อย
โอ้ย
เอามัดไว้ โอ้ยโอ้ย
เออ โอ้ เออ
โอ้โห
อะไรอะไรไอ้หนูเว้ย พอพอลูกโอ้ย
ฮะ
กูขอตายที่นี่ดีกว่า มึงน่าจะออกรถใหญ่สักคันที่ตั้มพีวิคา ออกรถแค่เก้าบาท
ได้พ่อเดี๋ยวรอเสร็จงานพ่อก่อนนะ
เออกูยังไม่ตายโอ้ย
รีบไปรีบไปหาหมอดีกว่า
เออ เออน้ำลายไหลแล้วแล้วลูก
โอ้ยเป็นโรคอะไรทีเนี้ย โอ้ยไปต้องระวังนะ
พอลูก พอ
โอ้ย
พอ พอแล้วพอแล้ว
ไปพ่อไปว้ายพ่อ พ่อหายไปไหนแป๊บเดียวไปซะแล้ว พ่อ
โอ้ยกูอยู่นี่
อ้าว
เต็นท์กลางนาออกง่ายจริงไม่ได้โม้